ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวไฟเลี้ยวแต่งนะครับจากแบรนด์ควายบินนะครับตัวนี้เลยนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยว D-152 นะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟเบรกให้ในตัวด้วยครับผม แล้วก็เป็นหลอดไฟ LED นะครับ กันน้ำกันความร้อนครับผม สามารถติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นเลยครับผม ก็อันนี้ติดตั้งยากไหมครับช่าง
ตัวนี้ติดตั้งไม่ยากนะครับจะมีปลั๊กพร้อมเสียบมาให้นะครับตัวนี้เลยนะครับ
ครับผม
รถบางรุ่นอาจจะไม่มีปลั๊กนะครับผมแนะนำให้ซื้อปลั๊กเพิ่มนะครับปลั๊กเสียบนะครับ
ตัวนี้เป็นแบบปลั๊กเสริมใช่ไหมครับ
ปลั๊กเสริมนะครับตัวนี้เสียบเข้ากล่องแล้วก็เสียบตัวนี้ได้เลยนะครับเราไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ
ครับผมก็อันนี้เดี๋ยวช่างติดตั้งให้ดูกันอีกทีนึงนะครับ
สายนี้จะเป็นสายดำนะครับ สายนี้จะเป็นสายไฟเลี้ยวนะครับแล้วอีกสายนะครับจะเป็นสายไฟเบรกนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาต่อ ให้ดูนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับจริงๆสายไฟเบรกควรจะต่อกับสายไฟเบรกนะครับตัวนี้วันนี้ผมจะต่อในสายไฟเลี้ยวให้ดูนะครับ
ครับผม อันนี้ก็จะต่อให้ดูในส่วนของตัวไฟก่อนนะครับ ว่าไฟเบรก จะติดแบบไหนแล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นแบบไหนนะครับ
อันนี้
ตัวไฟก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะมีตัวไฟเบรกให้อยู่ตรงกลางนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ก็สำหรับตัวไฟท้ายนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ได้กับรถทุกรุ่นเลยนะครับผมแล้วก็ใครที่สนใจนะครับ หรือว่าติดขัดตรงไหนก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ทางร้านขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ